สวัสดีครับ ก็วันนี้กลุ่ม สิบสอง นะครับผมอยู่ที่บ้านบุนะครับขันลงหิน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมจิมมี่ทัพเทพรมุงศิริครับผม
สวัสดีค่ะ เกตคีรีวันค่ะ สวัสดีค่ะถั่วเหลืองนภาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะปฏิพรกำลังสิริจรค่ะ
สวัสดีครับ บอยณัฐพลมันดีครับ
สวัสดีครับเคนตะมุรามาสุครับ เคนครับ
ก็วันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการทำขันลงหินนะครับ แล้วก็มาดูประวัติความมาของบ้านบุ ตอนนี้อยู่สถานที่จริงแล้ว ตอนนี้ก็กำลังตีขันกันอยู่เลยนะครับผม วันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ร้อนมากครับ กว่าจะมาถึงก็รถติดอีกต่างหากนะครับ แต่ว่าก็มาถึงก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมการทำขันลงหินนะฮะ งั้นพวกเราก็ไม่ให้เสียไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ
นี่ก็ตามมาเลยนะคะนี่ค่ะ คือวิธีทำด้านในนี้นะคะ
Girlfriend, she's upset. She's going off about something that you said. 'Cause she doesn't get your humor like I do. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she
ลุงครับวิธีการนี้คือตีขันใช่ไหมครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกเลย
ตอนแรกมันต้องหลอม เททุบแล้วนี่มันขึ้นแล้ว
อืม
I wear t-shirts, she's cheer captain and I'm on the
นี่กำลังขึ้นรูปใช่ไหมครับลุง นี่ก็กำลังขึ้นรูปขันนะครับผมหลังจากที่เป็นแผ่นสังกะสีหรือเป็นแผ่นเหล็กนะครับที่กำลังผ่านขั้นตอนวิธีการทุบแล้ว แล้วก็วิธีการขั้นที่สองมาจนถึงวิธีการขึ้นรูปที่จะเป็นถ้วย แล้วเดี๋ยวก็จะทำไปขัดแล้วก็แต่งลายนะครับ แต่ว่าลายนี้อาจจะแต่งที่ถนัดนิ้วนะครับ ดูได้เลยความร้อนนี่อุณหภูมิสูงมาก
Walking the streets with you and your worn out jeans. I can't help thinking this is how it ought to be. Laughing on a park bench, thinking to myself.
นี่นะคะก็คือขั้นตอนที่สองนะคะ
ค่ะ
ทำยังไงบ้างคะป้า
คือลายเก็บเนื้อเนี่ย เพราะว่าตรงไหนที่เป็นร่องเนี่ย
ค่ะ
เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันเนื้อไม่สวย ก็เราลายลายขึ้นมาเนี่ยเนียน
ค่ะ
สวยเรียบเลย ตรงนี้ที่ทำแล้วเรียบ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำค่ะผูกกระขาวอันนี้เสร็จแล้วนะทีนี้จะพอเราทำเสร็จแล้วเราส่งไปขั้นตอนที่สาม
ค่ะ ค่ะ
เขาไปเก็บปากให้กลม แล้วเขาไปส่งที่สี่กึ่งในเอาเนื้อดำออก จะเป็นสีทองขึ้นมา
ค่ะ
มันก็สวย แต่ถ้าไม่มีขั้นตอนนี้เก็บรูปเก็บทรงมันก็ไม่สวย
ค่ะ
เราดันดันออกนะ
อ๋อคือจับไว้เฉยใช่ไหมครับอ่ะ
เออจับแล้วดันมันเข้าไปด้วย มันจะได้ เข้าไปไอ้นี่ไง
แล้วหมุนๆใช่ไหมครับ
อ่า
ว่าวิธีการกอนะครับ ก็ โดนให้มาทำ
ดัง
ขอบขันให้เรียบใช่ไหมครับป้า
จ้า
ทำขอบขันให้มันเรียบใช่ไหมครับ
อ่า เนี่ยเดี๋ยวผมทำแบบนี้ ทำขอบ อ่าเอาเฉพาะขอบเนี่ยที่มันสูงอ่ะ ให้มัน
ครับก็นี่คือขั้นตอนที่ห้านะครับผมคือขั้นตอนอะไรครับป้า
ขั้นตอนการเจีย
การเจียนะครับ
เจีย
มีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับ เราเจียเพื่อเพื่ออะไรครับ
ถ้าเวลาเขาปรุงมามันไม่หมด มันมีเม็ดเล็ก
ครับผม
เราก็มาแต่งให้มันเรียบอ่า
เป็นเม็ดเม็ด เจียให้เรียบ
เรียบเก็บเม็ดให้มันเรียบ
ครับ
เวลาขัดแล้วมันจะสวยนะ
ป้าทำวันหนึ่งเนี่ยเยอะไหมครับ
วันมันมีน้อยก็ได้น้อย
ได้น้อย
มีงานเยอะก็ได้เยอะนะ
ประมาณกี่ขันนะครับ ประมาณกี่ขัน
ก็วันนี้ยังไม่เสร็จเลย
โอ้ไม่เสร็จเลย
Clap along if you feel like that's what you want to do.
ขั้นตอนที่หกครับ อันนี้คือขั้นตอนอะไรนะครับป้า
ขั้นตอนที่หกขั้นตอนคือการขัดเงา
ขัดเงาใช่ไหมครับหลังจากเจียแล้วเราก็จะมาขัดเงากันต่อนะครับ
อ่า เจียแล้วเราก็มาขัดเงา
อันนี้คือความแตกต่างใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้ขัดแล้ว อันนี้ยังไม่ขัด ขัดแล้วแต่ยังไม่เสร็จไง
ดูสิครับ เงามากครับ เจียเสร็จเรามาขัดเงากันต่อ
อ่า
โอ้โหสวยงามมากครับ
ดูไหมหรือไม่ต้อง
แล้วเรา ทำยังไงครับ วันนี้ป้าทำคนเดียวเลยครับสองขั้นตอน
คนเดียว วันนี้ลุยคนเดียวเลย ไม่ได้สักกระตังเลย
ปก ไม่ได้ตังค์ด้วย
ตัดคอยัง
กรอ
คอคอให้ขอบมันครบ
อ๋อ ครับ
ยังนะ
ก็ยังนะครับ
คนละ
ตอนนี้คือขั้นตอนที่สี่ใช่ไหมครับหรือว่า
ที่สาม
อ๋อที่สาม
อ่า ที่สี่อาจารย์
คือขั้นตอนที่สามนะคะจะมาลองทำนะคะ
ทอทอ
นั่นแหละจับ
จับยังไงบ้างคะ
จับให้แม่นๆเลย
ค่ะ แล้วก็ขออีกนะคะ
นั่นแหละ ค่ะ ก็ให้ตรงเนี่ยเนี่ยอันนี้แต่อันเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยมันจะตรง
ค่ะ
สบายแล้วบอย
อ่าจับแม่นๆเลยจับให้
สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนว่าไงว่ามา
ร้อนมาก เริ่มต้นเลยนะครับก็อยากจะทราบว่าขันลงหินนี่คือเริ่มมาจากครั้งแรกก่อตั้งมาที่ประเทศอะไรครั้งแรกใครทำครับ
ใช่หรอ
เฮ้ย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 นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I remembered black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was.